ถามว่าเราอยากจะแตะหมื่นล้านไหมอยากการ acquisition อันหนึ่งก็เป็นโจทย์อะไรที่เราน่าสนใจ ตัวของ เอเชียนซี เองเนี่ยนะครับถ้าเราดูในตัวของ portfolio เอง โดยเฉพาะในส่วนของรายได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรายได้ที่เป็นเรื่องของการส่งออกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจาก domestic เอง
อืม
และฉะนั้นจึงถามว่าความเสี่ยงในของธุรกิจเนี่ยคืออะไรฉะนั้นความเสี่ยงของธุรกิจเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
เรามีการทำการเขาเรียกว่าประกันความเสี่ยงหรือเขาเรียกว่า hedging
อืม
นะครับตอนนี้ที่เราทำเนี่ยก็อยู่ในระยะของการขาย ยู เอส ดอลลาร์อยู่เนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันโดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลกระทบ
อา
โดยเฉพาะในเรื่องของกระแสเงินสด ต้นทุนที่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้คือเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบ แต่เนื่องด้วยของการเปลี่ยน strategy มาเนี่ยถ้าเราดูภาพในตัวของ เอเชียนซี เอง โดยเฉพาะเราทำเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า หรือปีที่แล้วเองนะครับนั่นก็คือเปลี่ยนสัดส่วนของประเภทของธุรกิจลงในตัวของ Commodity Product ก็จะไม่ได้เป็นตัวชูโรงของ เอเชียนซี
อืม
นะครับ เราก็ลดตัวนี้ออกไป แล้วเราก็เพิ่มในตัวที่เป็นธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยแทนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ที่สร้างผลกำไรนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นของเราเนี่ยดีขึ้น
อืม
ถ้าเราดูตัวเลขของของรายได้นะครับ เราเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก แปดพัน ล้านอยู่นะครับ ในปีนี้ก็คงอยู่ตามที่เราเคยรายงานว่าเราคาดการณ์น่าจะปิดอยู่ที่
ครับ
แปดจุดสี่ พันล้านนะครับซึ่งมันอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนส่วนผสมของประเภทของธุรกิจของเราอยู่นะครับ อัตราการโตของเราเนี่ยคงไม่ได้โตแบบมากในตัวของ Organic Growth มันเอง
อืม
นะครับ การ Organic Growth ในการโตเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมันก็คือ Capacity ของโรงงานที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือ
ครับ
Inorganic Growth ด้วย แล้วก็โตในแนวที่เป็นเป็นเชิงลึกด้วยเหมือนกัน ก็คือการเพิ่ม
อืม
Capacity ที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นการ acquisition อันหนึ่งก็เป็นโจทย์อะไรที่เราน่าสนใจนะครับ แล้วก็
อืม
inorganic ก็คือการที่เข้าไปหา business ที่มันต่อยอดกับธุรกิจของทาง เอเชียนซี ด้วยเหมือนกัน คงไม่ได้เป็นธุรกิจในการที่เป็นต้นน้ำในการที่ไปเลี้ยงกุ้งนะครับ เลี้ยงปลานี่เป็นธุรกิจที่เราไม่ถนัดแล้วเราคิดว่ามันยังไม่ใช่เป็นอะไรที่เราน่าสนใจมากนะครับดังนั้นเราจะสนใจในตัวที่มันต่อยอดกับด้านปลายปลายน้ำซะมากกว่า
อืม
เช่นเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างเงี้ยเป็นต้น เราปรับปรุงในตัวส่วนผสมของธุรกิจเนี่ยมาอย่างดีแล้วเนี่ยทำให้ผลกระทบจากโควิดของเราเนี่ยที่เจอกับเอเชียนซีเองเนี่ยน้อยน้อยเลยใช่ครับ
น้อยเลยใช่ไหมครับเออครับ
ถ้าเห็นจากผลประกอบการแล้วเนี่ยน้อยลง
ๆอืม
นะครับอย่างช่วง กำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยในครึ่งปีแรกออกมาเนี่ยเราสามารถทำได้กำไรได้ถึง สี่ร้อย ล้านนะครับ
อย่างงี้มันไม่กระทบตัว demand อะไรเลยเหรอครับ
ไม่กระทบของ demand เลย โดยเฉพาะธุรกิจของอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ขอเจาะจงไปนิดนึงนะครับ ในตัวของธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง
ได้ครับ
ซึ่งเราเป็น โอ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยมันมีการเติบโตมากขึ้น ธุรกิจสัตว์เลี้ยงเองนะครับ ในปีที่แล้วเองเนี่ยสัดส่วนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปีนี้
ของรายได้รวมเออ
สัดส่วนของรายได้เองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเกือบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของ Frozen เหมือนกัน ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้มัน down ลงมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมภาพรวม global เองนะครับ ถ้าอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยถึง เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ
ล้านเหรียญสหรัฐเลย
นะครับ สหรัฐเลยนั้น
โอ้โฮ
แล้วตลาดของตลาดของอเมริกาเองเนี่ยสัดส่วนมันถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ
อืม
สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะตลาดของอเมริกา
คือตลาดหลักเราก็ไปอยู่ตรงนู้นด้วยเปล่า
อยู่ที่อเมริกาด้วย แต่ portion ของ commodity ของ frozen มันเองเนี่ยมันเลยเป็น portion ที่เราโฟกัส เราโฟกัสก็คือ value added product นะครับ value added product ก็คือ
อ๋อ
pre-fry cooking
อืม
เช่นกุ้งชุบ coconut กุ้งชุบแป้งทั้งหมดเลยเนี่ยมันตอบโจทย์ แล้วมันเป็นจังหวะที่ ที่บังเอิญอย่างโควิด คนก็ work at home stay at home หมดเลย เพราะนั้น demand ตรงนี้เยอะมากทำให้กำลังการผลิตเรามุ่งเน้นไปตัวของ value added product และตัวของ value added product ก็ให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยค่อนข้างดี ตัวที่เราเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็น importer หรือเป็น distributor ให้กับเราเนี่ยการโตของเราเนี่ยก็จะมากขึ้น และอย่างที่ผมบอกธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นตัวหลักละ และธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงที่เราทำอยู่เนี่ยที่เราเป็น
อืม
โอ อี เอ็ม อยู่เนี่ยผมว่ามันเป็น quality product มาก ๆ เพราะว่าเราใช้อาหารคนมาทำอาหารสัตว์เลี้ยง
อาอาใช่
ดังนั้นตัวนี้คือจุดแข็งของเรา และจุดแข็งของเราอันที่สองคือ เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็น co-developer ที่ค่อนข้าง strong ที่สามารถ work กับ โอ อี เอ็ม ได้ เพราะฉะนั้นใน สาม ปี ห้า ปีเนี่ย sales ของเราเนี่ยเพราะว่า profitability มันจะดีกว่าแน่นอน ถ้ามองย้อนหลังกลับไป สี่ห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
profitability ที่เรายัง maintain หรือ จี พี ที่เรา maintain ก็จะอยู่ประมาณ ที่เราอย่างที่ผมเรียนก็คือไม่ควรจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยบางส่วนงานบางสายงานบางประเภทของธุรกิจก็ยังเป็น labor intensive อยู่ ก็จะต้องถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีทำ automation มากขึ้น อย่างที่เราไป implement ที่ทางโรงงานอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็ใช้ตัวของ Auto Warehouse ขึ้นมานะครับ ก็จะช่วยงานแล้วก็ช่วยบริหารในเรื่องของสินค้าคงคลังด้วย แล้วทำให้ loss ของเราเนี่ยก็จะน้อยนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ efficiency ของมัน อันนี้คืออันหนึ่ง ซึ่งเราทำไปไม่ใช่เพราะในธุรกิจของอาหาร สัตว์เลี้ยงอย่างเดียว ในธุรกิจอาหารสัตว์แช่แข็งนี้เราก็ทำด้วยเหมือนกันนะครับก็เพิ่มลายที่ลดคนเนี่ยลงมาก็ใส่
อืม
automation ที่มากขึ้นนะครับเพราะถ้าเราไปขึ้นอยู่กับคนเนี่ย
อืม
บางจังหวะเนี่ยมันโดยเฉพาะเราใช้แรงงานต่างชาติด้วยนะครับบางจังหวะโดยเฉพาะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องลำบากนิดหนึ่งเพราะมีข้อจำกัดในเรื่องของคนที่จะต้องเข้ามาในประเทศคนที่ออกไปในประเทศเนี่ยต้องมีการตรวจพักอะไรกันเนี่ยวุ่นวายเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็มุ่งเน้นเพื่อจะใช้ automation เนี่ยมากขึ้น อันที่สองที่สำคัญเลยก็คือเราดูเนี่ยในธุรกิจไหนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด ก็คือกำไรขั้นต้นเนี่ยดีที่สุด จี พี ดีที่สุด เราก็จะเพิ่มสัดส่วนในในส่วนผสมอันนั้น